สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยของเราในมุมมองของชาวต่างชาติที่ผมได้ไปประสบพบเจอมาบนโลกโซเชียลมีเดียมาเล่าสู่กันฟังดังเช่นเคย โดยในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นของผู้คนชาว Vietnam ที่พวกเขาได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความประทับใจกับวัฒนธรรมบนท้องถนนในประเทศไทยของเรากันอย่างมากมายโดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาว Vietnam เขามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากคลิปจากใน TikTok คลิปหนึ่งที่ได้ถูกนำไปแชร์อยู่ในกลุ่ม Facebook แห่งหนึ่งของชาว Vietnam เมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อน โดยเนื้อหาในคลิปนี้เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างโดยเป็นภาพของผู้สูงอายุท่านหนึ่งเดินข้ามถนนหลายเลนในกรุงเทพอย่างช้าๆท่ามกลางการจราจรที่พลุกพล่านแถมเป็นจุดที่เป็นทางลงสะพานที่อาจมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงได้สูงแต่อย่างไรก็ตามยังโชคดีที่มีผู้ขับขี่ทั้งรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ในคลิปต่างพร้อมใจกันหยุดรถและก็ช่วยทำสัญญาณมือจนผู้สูงอายุท่านนี้สามารถข้ามถนนไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยซึ่งจากภาพที่ปรากฏออกมานี้แม้ว่าจุดนี้ไม่น่าที่จะเป็นจุดที่จะมีใครควรที่จะไปเดินข้ามถนนก็ตามทีแต่ว่าชาวเน็ตชาว Vietnam ต่างก็ได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความชื่นชมกับน้ำใจบนท้องถนนในประเทศไทยกันอย่างล้นหลามโดยหลายคนทั้งรู้สึกประทับใจและก็ประหลาดใจพร้อมทั้งมีการเปรียบเทียบด้วยว่าวัฒนธรรมบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยความมีน้ำใจแบบนี้หาได้ยากมากบนท้องถนนในประเทศ Vietnam ซึ่งจากตรงนี้พวกเขาจะได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี่ได้มาแสดงความคิดเห็นในเชิงเปรียบเทียบถึงเหตุการณ์นี้ว่าถ้าเป็นในประเทศ Vietnam คงจะไม่สามารถข้ามถนนได้สักยี่สิบนาที ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวถึงการข้ามถนนในประเทศไทยว่าในประเทศไทยเนี่ยเมื่อคุณก้าวขาหนึ่งข้างลงไปบนถนนทางการจราจรจะให้ทางกับคุณนี่มันเจ๋งมากซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงแสดงความเห็นด้วยต่อเรื่องนี้ด้วยว่ามันเป็นความจริงเลยประเทศไทยนั้นดีมากเมื่อมีผู้คนข้ามถนนพวกเขาจะหยุดเพื่อให้ทางส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกว่าฉันชื่นชอบการจราจรของไทยพวกเขาให้ทางถึงแม้ว่าการจราจรมันจะแน่นขนาดแต่ฉันก็แทบไม่ได้ยินเสียงแตรเลยส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยความประหลาดใจครับว่าทำไมผู้คนที่นั่นถึงมีความใจเย็นกันเป็นอย่างมากซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่าการจราจรในประเทศไทยเนี่ยมีความศิวิไลซ์กว่าในประเทศ Vietnam พวกเขาให้ทางกับคนเดินถนนมาก่อนสิ่งอื่นใครที่เคยไปเมืองไทยสามารถเห็นสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนในขณะที่คนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความชื่นชมต่อไปด้วยว่าผู้คนที่นั่นนั้นมีความศิวิไลซ์มากและก็เยือกเย็นมันมีครั้งหนึ่งที่ฉันเดินด้วยความไม่ระมัดระวังข้างหน้ารถแต่พวกเขากลับไม่บีบแตรและรอให้ฉันค้นพบเองแล้วค่อยไปต่อส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกเล่าถึงประสบการณ์ของเขาที่ได้เคยมาประเทศไทยว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองเชียงใหม่และก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มันน่าชื่นชมของคนไทยที่มีวัฒนธรรมแห่งการให้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ใช่เลยไม่ว่าฉันจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดฉันก็ได้รับการให้เกียรติอย่างสุภาพของคนไทยฉันเคยให้ทางกับพวกเขาและพวกเขาก็ลดกระจกมาขอบคุณฉันได้พบอะไรแบบนี้หลายครั้งมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ในประเทศไทยเนี่ยหากต้องการที่จะข้ามถนนเพียงแค่ก้มหัวเพื่อขอพวกเขาก็จะหยุดรถให้คุณข้ามและฉันแทบไม่เคยได้ยินเสียงแตรที่บีบใส่กันเลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า นี่มันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเลยฉันไม่เคยได้ยินเสียงแตรรถที่รุนแรงแม้จังหวะชีวิตของพวกเขามันจะรวดเร็วแต่ว่าความรู้สึกก็ยังคงสุภาพกันมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็จึงได้มาแสดงความคิดเห็นว่า วัฒนธรรมการจราจรของพวกเขาเนี่ยมันมีค่าสำหรับเราชาว Vietnam ที่จะเรียนรู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงคลิปที่ถูกแชร์กันนี้ว่า ถ้ามันเป็นในประเทศ Vietnam ถ้าเห็นคนเดินข้ามแบบนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะหยุดนะแต่จะหันมาตะโกนด่าด้วยในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่าถ้าเป็นในประเทศ Vietnam คนไร้การศึกษาบางคนจะต้องชนคนชราคนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศ Vietnam ของเขาว่า ในประเทศไทยเนี่ยฉันมักเห็นได้แต่ไกลเลยว่าพวกเขาจะชะลอรถเพื่อที่จะให้ทางแต่ใน Vietnam คนขับนั้นจะเร่งรถเพื่อชิงจังหวะกับคนข้ามถนน วัฒนธรรมการจราจรของ Vietnam ถือว่าคนเดินเท้ามีความสำคัญต่ำที่สุด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ในประเทศ Vietnam เมื่อฉันยกมือขอข้ามถนนมันจะทำให้พวกเขารีบวิ่งเร็วขึ้นส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาว Vietnam ที่ได้มาคอมเมนต์ไปในทางเปรียบเทียบว่าผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยมักจะหยุดรถจากระยะไกลเมื่อพวกเขาเห็นคนเดินเท้าเตรียมที่จะข้ามถนนฉันชอบวัฒนธรรมนี้มากและก็ไม่เคยได้ยินเสียงแตรที่บีบไล่กันเลย ไม่เหมือนกับผู้ขับขี่ที่ไร้การศึกษาใน Vietnam ที่บีบแตรแล้วก็มีความเร่งรีบอย่างกับมีใครที่กำลังจะตายอยู่ที่บ้าน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกประหลาดใจถึงสิ่งที่เขาได้สัมผัสในประเทศไทยว่า เอาจริงๆนะฉันตกใจที่คนส่วนใหญ่ที่นั่นให้ทางกับคนเดินถนนได้ไปก่อนกันแบบนี้ ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ครั้งแรกที่ฉันไปที่นั่นฉันก็ตกใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะตอนฉันเดินอยู่ในซอยมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างหยุดแล้วก็รอให้ฉันเดินผ่านแล้วค่อยไปส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบอกเล่าถึงประสบการณ์ของเขาอีกด้วยว่าฉันเคยพยายามที่เลี่ยงรถในการรอให้พวกเขาขับผ่านไปในเมืองไทยแต่ระหว่างรอรถพวกเขานั้นกลับจอดให้ฉันเดินข้ามไปโดยทั่วไปแล้วคนไทยนั้นจึงสุภาพกว่า Vietnam มากส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องน้ำใจบนท้องถนนนี้ว่านี่มันเป็นจุดที่ฉันชอบมากเลยเมื่อไปประเทศไทยวัฒนธรรมบนท้องถนนที่นั่นนั้นสุภาพมากแล้วก็มีความศิวิไลซ์ในประเทศไทยฉันเกือบจะไม่ได้ยินเสียงแตรรถเลยมีแต่เสียงท่อไอเสียที่มันค่อนข้างดัง แต่อย่างไรก็ตาม ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงประสบการณ์ที่แตกต่างที่เขาได้รับจากการมาเที่ยวในประเทศไทยว่า นี่มันก็ขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนด้วยนะ มันมีครั้งหนึ่งที่ฉันได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งย้อนศรในทางตรงกันข้าม ฉันข้ามถนนที่มีรถไม่มากแต่ทุกคันก็หยุดให้ยกเว้นมอเตอร์ไซค์ที่ย้อนทางคันนั้น และเขาก็ได้บีบแตรใส่ฉันด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงการเดินเท้าในบ้านเราว่า ฉันชอบประเทศไทยมากๆ เพราะว่าในประเทศไทย ฉันไม่รู้สึกกดดันในการเดินข้ามถนนเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ในประเทศไทยแค่เดินข้ามกันได้อย่างอิสระไม่ต้องเกรงกลัว แต่ใน Vietnam เนี่ยอย่าฝันจะเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเหตุการณ์ในคลิปนี้ว่า ถ้านี่เป็นที่ Vietnam เขาอาจจะต้องบินไปที่ริมถนนแล้ว ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มาบอกเล่าประสบการณ์ว่า ฉันเคยได้ไปประเทศไทยมาครั้งหนึ่ง และฉันก็ได้ตระหนักเลยว่า จิตวิญญาณและการรับรู้ของชาวไทยเกี่ยวกับการใช้ยานพาหนะนั้นดีมาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไทยเราต่อไปด้วยว่า นี่ถือเป็นประเทศศรีวิไลที่มีความตระหนักรับรู้ที่สูง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์คล้ายๆกันด้วยว่า ฉันยอมรับเลยว่าประเทศไทยนั้นมีความศรีวิไลกว่า Vietnam มาก ซึ่งจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาจึงได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า Vietnam เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้กันอีกมาก มาที่ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มากล่าวชื่นชมไทยของเราถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ฉันนั้นเคยมีประสบการณ์โดนรถชนตอนข้ามถนน ดังนั้นถ้าคุณทิ้งฉันไว้บนถนนที่การจราจรหนาแน่น ฉันคงจะต้องยืนอยู่ตรงนั้นไปจนกระทั่งเช้า แต่ฉันรักวัฒนธรรมบนท้องถนนของไทยจริงๆ เป็นหนึ่งเหตุผลเลยที่แม้ตอนตั้งท้องฉันก็ยังจ่ายเงินไปเที่ยวประเทศไทย ฉันรักไทยแลนด์ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากหลายๆคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่มีต่อเรื่องราวในประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็แอบรู้สึกเซอร์ไพรส์กับคอมเมนต์เหล่านี้อยู่ไม่น้อยครับ เพราะแม้เปรียบเทียบกันแล้ว วัฒนธรรมการใช้รถใช้ถนนในบ้านเราเนี่ยจะดูดีกว่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับทาง Vietnam แต่ในมุมมองของผม วัฒนธรรมบนท้องถนนของไทยเราเองก็ยังคงมีสิ่งที่ยังคงต้องพัฒนากันอีกไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถย้อนศร หรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนทางม้าลาย ที่เราก็มีโอกาสได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทั้งทางภาครัฐและก็ประชาชนจำเป็นต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อยกระดับไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ